สนับสนุนโดย โทรต่างประเทศกด 008 โทรประหยัดชัดทั่วโลกจาก TOT All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ พาโบล รุยส์ ปิกัสโซ เกิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม คริสตศักราช 1881 ที่เมืองมาลากา ANDALUCIA เป็นบุตรคนโตของครอบครัว บิดาของเขาเป็นครูสอนศิลปะ ปิกัสโซได้รับจานสีและพู่กันเป็นของขวัญวันเกิดตอนอายุครบ 6 ขวบ ซึ่งคุณพ่อได้เล็งเห็นแววความเป็นศิลปินของปิกัสโซ ในวัยหนุ่ม ปิกัสโซได้เรียนจบวิชาศิลปะจากวิทยาลัยศิลปะเมือง barcelona ในช่วงชีวิตการทำงานของปิกัสโซได้ฝากผลงานไว้หลากหลายรูปแบบ รวมถึงศิลปะภาพสีพู่กัน รูปหล่องานปั้น ภาพพิมพ์ และงานเครื่องเคลือบดินเผา ซึ่งล้วนแต่เป็นผลงานอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน จนได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินเอกที่มีผลงานการสร้างสรรค์มากที่สุดในศตวรรษที่ 20 ก่อนที่ปิกัสโซจะเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช 1793
Daylight turns to moonlight, and I have my best, pressing the way it all works, gazing upon the rest. The cool before the warm, the calm after the storm, the cool before the warm, the calm after the storm. I wish to stay forever. Let it this be my fool, but I caught up in the whirlwind and my ever-changing moods.
คุณผู้ชมครับใกล้ๆกับมหาวิหารนะครับก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของปิกัสโซครับมูเซโอปิกัสโซครับท่านปิกัสโซหรือว่าบิลเบาปิกัสโซเนี่ยท่านเกิดที่เมืองมาลากาครับฉะนั้นนะครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะมีผลงานของปิกัสโซที่หายากมากๆเนี่ยเก็บรวบรวมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับแต่คุณผู้ชมก็คงจะเข้าใจดีนะครับว่าการที่จะเที่ยวชมในพิพิธภัณฑ์เกือบจะทุกแห่งทั่วโลกครับเขาห้ามถ่ายรูปครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเป้พาคุณผู้ชมไปดูผลงานของบิลเบาปิกัสโซครับที่อยู่ ใกล้ๆกันเนี่ยครับตามมาฮะ
But I
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับนะครับผลงานของปิกัสโซครับที่เป้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมครับนะฮะ บิลเบาปิกัสโซนะครับท่านเกิดที่เมืองมาลากาครับ ANDALUCIA และท่านก็มีชีวิตอยู่ที่นี่ครับนะฮะท่านได้วาดภาพผลงานต่างๆ มากมาย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับนะงานภาพเขียนของท่านครับนะจะเป็นภาพเกี่ยวกับคนครับและที่สำคัญเนี่ย การจัดวางภาพ แปลกมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงตาเรื่องของจมูกนะครับท่าทางต่างๆนะครับนะผิดเพี้ยนไปหมดเลยฮะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เข้าใจงานของปิกัสโซเนี่ยก็จะงงงวยกับภาพนั้นๆครับ แต่เอกลักษณ์ที่สำคัญของปิกัสโซนะครับในการวาดภาพเนี่ยก็คือดวงตาครับนะฮะ ภาพแต่ละภาพนะครับนะที่สื่อความหมายออกมาเนี่ยนะครับนะจะปรากฏที่แววตาได้อย่างชัดเจนมากที่สุด
But I could have been the descendant, ever-changing mood. Evil turns to statues and misses for my life. Then I know which way I run to if the choice was mine. To pass some knowledge, present or mistake, the future.
ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วครับจักรวรรดิโรมันได้แผ่อิทธิพลเข้ามาปกครองยังคาบสมุทรไอเบเรียรวมถึงเมืองมาลากาด้วยครับ และสิ่งก่อสร้างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันก็คือ โรงละครโรมันหรือว่าเทียโตโรมาโนครับและโรงละครแห่งนี้ยังอยู่ในเขตเมืองเก่าของมาลากาครับ
To stop down to children who never had the time.
เดี๋ยวเป้จะพาคุณผู้ชมครับนะขึ้นไปชมความงดงามของปราสาทอาคาซาบาครับนะซึ่งปราสาทหลังนี้ครับนะมีอายุประมาณ 1,800 ปีครับก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในครับต้องเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะครับตามมาฮะ
The love will little late. I wish I wake up one day and everyone feel moon.
ครับที่ประตูทางเข้านะครับก็จะมีเป็นตู้นะฮะเป็นซื้อบัตรอัตโนมัติครับก็จะมี1 ticket 2 ticket 5 ticket 10 ticket แล้วก็20 ticket ครับถ้าเกิดว่ามากับกรุ๊ปทัวร์เนี่ยก็สบายครับเพราะว่ามีไกด์มีหัวหน้าทัวร์เนี่ยคอยดูแลให้แต่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเองอย่าง backpack แบบนี้ครับก็ต้องมาซื้อกับตู้นะฮะอย่างตั๋ว1ใบเนี่ยราคา2 ยูโร 20 เซนต์ครับก็จะมีทั้งหยอดเหรียญแล้วก็ใส่แบบธนบัตรครับของเป้เตรียมเหรียญไว้พอดีฮะ
The way I run to if the choice was mine.
ได้แล้วครับนะฮะตั๋วครับ1ใบครับนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในเลยครับ
Always live to let
หลังจากได้ตั๋วแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็มาหยิบ information ครับ
see there is no truth.
โทรต่างประเทศกด 008 โทรประหยัดชัดทั่วโลกจาก TOT